มันบ่ได้เยอะเลยอ่ะ ก็ได้น้อยอยู่นะ โดดหรือเปล่าหนู อีหนูมันเล่นเรื่องหรือเปล่า รอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆพวก ใจเย็นๆพวก รอมันไปก่อน รอมันไปก่อน ให้มันตายใจก่อน ดูเหมือนจะเกลือนะเพื่อนๆนะ มา เราจะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเกม Fortune Mouse ให้ดูเนาะ เป็นเกมค่าย pg slot นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นด้วยทุน ห้าร้อย บาทแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็เอาทุนมาแค่ห้าร้อยก็ต้องห้าร้อยสิใช่ปะอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเกมหนูทองเนี่ยมันจะมีโอกาสได้กำไรโหดหรือเปล่าเนาะ ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้เลยเสียงไม้ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูเนาะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ อ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูว่าจะรอดไหมอ่ะเดี๋ยวจะมีของรางวัลพิเศษให้สำหรับ ลูกอ่าสำหรับอ่ายังไงท่านผู้ชม สำหรับคนที่ติดตามเรากดไลค์เราบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีกลุ่มโบนัสไทม์แล้วสูตร จาวิทเนาะใครอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้อยากจะเข้ากลุ่มก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เพื่อนจ๋าโอเคเดี๋ยวจะกดเข้าไปในเกมดูว่าจะรอดเปล่า วันนี้เอาทุนมาห้าร้อยเด้อพี่น้อง bet สามสิบไปเลยจ้าหมุนเลยนะหมุนแล้วนะพี่หนูจะแจกโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้อู้โดดหรือเปล่าโอ้โหพี่หนูโดดโดดง่ายเกินแต่ไม่รู้ว่าจะแตกโหดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ยังไงอะพี่หนู โหดเปล่า โอ้โห ไม่น่าจะเหลือ เกลืออย่างจริงอย่างจังเลยอะ เอาเรื่องอยู่นะเกลือ อื้อหือเงินรางวัลก้อนโต หกร้อยบาท หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะวาซานพี่น้อง ก็เกลือโพดโพ มันบ่ได้เยอะเลยอะ ก็ได้น้อยอยู่นะ โดดหรือเปล่าหนู อีหนูมันเล่นเรื่องหรือเปล่า รอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆพวก ใจเย็นๆพวก รอมันไปก่อนรอมันไปก่อน ให้มันตายใจก่อน ดูเหมือนจะเกลือนะเพื่อนๆนะ มา เราจะมาลองด้วยเบ็ด หนึ่งร้อยบาท กับทุนหกร้อยบาท ดอกแรกเป็นไง ดอกที่สองยังไงโดดเปล่าโดดนะคะท่านผู้ชม หายมันได้จังสั้นยังไงมันก็ต้องได้สักบาทแหละเออ เฮ้ย พันแปด เออ มันก็ถือว่ารอด ถือว่ารอดอยู่ ไม่น่าจะเกลือเท่าไหร่ เออ ดองนี่จังไดล่ะพี่น้อง โหดไหม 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 สองพันสี่ โหดไหม โหดนะ โหดนะ โดดหรือเปล่า โดดอีกรอบ เบ็ดร้อย โดดสองรอบแล้ว เฮ้ย มันก็ต้องได้ตัวแบบหนูทองหน่อยบ้างแหละ แต่ไม่รู้มันจะแตกโหดตอนนั้นหรือเปล่า ปวดขมับเลย ก็ได้เยอะอยู่นะ เหยียบหมื่นหรือเปล่า ต้องมารู้ มาดูกัน ว่ามันจะเหยียบหมื่นหรือเปล่า หกพันสอง มันไม่เหยียบหมื่นนะดิ โอ้โห ก็หมื่นกว่าครับทุกคน พี่หนูก็โดดบ่อยอยู่นะ มันก็ไม่น่าเกลือขนาดนั้นนะท่านผู้ชม รอบที่สาม จะโดดบ่อยเกินไปแล้วนะพี่หนู ตัวแพงต้องมา ตัวแพง พันแปด โอ้ยเนาะ เดี๋ยวตัวตึกถือว่ะ พอดีปะ โอ้โห ได้แต่ตัวถูกอะ เล่นจนจะเกือบหมดตังค์แล้วเนี่ย อันนี้โดดหรือเปล่า โดดนะ นะ น่าจะเป็นความหวังของเราในรอบนี้ อุ้ย สวย เรียบร้อย หนึ่งหมื่นเป๊ะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้พอก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อน รวมรางวัลทั้งหมดก็ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย